เออเลยกินข้าวอยู่เฮือนมา
ฮะ อิหยังเกาะ เอื้อมเลย กินข้าวอยู่เฮือน กินข้าวกับหยังเว้าให้พี่น้องเขาฟังแหน่
กิน เนื้อหมู
เนื้อหมู ทักทายท่านผู้ชมเฮาแหน่ไหมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
จ้าน้องหยัง
นางนั้นว่าครับ
น้องธันวา มาสวน
มาสวนคือเก่าหลีโควิด
ลีโควิด <laughs> โควิดเป็นโตจังใดลูก
เป็นกลมๆหน่อยๆ
เป็นกลมๆหน่อยๆ มีหูมีตาบ่ บ่มี
มีแต่ตา
มีแต่ตา โอ้บักลาเห็นอยู่ไสโควิด เป็นโตกลมๆ ฮะ
อยู่ใส่กับหู
อยู่ในโทรศัพท์บ่อย่าไปบายไมค์ติล่ะเดี๋ยวมันดังขวกขากขวกขาก มื้อนี้มาทักทายพี่น้องเฮา มันลมบ่ทันแห้งก็เลย
ลมแห้งแล้ว
เออเลยว่าแต่ถ่ายคลิปปุ๊บก็ ล่มปั๊บโลด
ลมแห้งเลย
พาเบิ่งบักพร้าวนำพี่น้องบ่ได้เบิ่งบักพร้าวโดนแล้ว
เบิ่งนั่น
บักพร้าวอายุ2 ปีพี่น้องนี่
เอาอันนี้มาปลูกนำ
บางต้นก็ปลูกใหม่บ่ทันพอปีดอก
บ่
ฮะ
นั้นมันเจาะแต่มื้อวานนั่นน่ะ
โอ้หนอนมาเจาะ
ลูกก็ขุดใหม่
เออลุงก็ขุดปลูกใหม่ โอ้ต้นนี่นี่นี่ปลูกใหม่เลยนี่พี่น้องนี่
ปลูกใหม่เลย
เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งก่อน ท่านว่าบ่ต้องข้ามมาเด้อมันสิตกสะพานเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
บ่
บ่เป็นหยังบ่ตกดอก
บ่ ถามเป็นละบ่
ขับได้แล้วนี่
โอ้
นี่
นี่
ลุงขุดออกล่ะ นี่เห็นบ่
ขุดออกปลูกใหม่เลยพี่น้องด้วงเจาะมัน มันเป็นพญานาคเลย
บ่วงจอมัน มีเห็นบ่นี่
ปลูกใกล้ๆหลุมเก่านี่แหละ
นี่
<laughs> โอ้นี่เพิ่นอยากนำเสนอเพิ่นว่า อยากนำเสนอพี่น้องเฮา <laughs> นั่นต้นขุดออก
เออ
มันบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็ต้อง
ตัวนี้นะแค่
จำใจขุดออกปลูกใหม่เลยพี่น้องปลูกใหม่ก็บ่โดนก็ใหญ่
เบิ่งมันงอแนวนี้จ้ะ บ่ได้หดน้ำให้มันเลย
เป็นหยังคือบ่ได้หด
เออมันนอนมันเจาะ
มันหนอนมันเจาะบ่แม่นมันบ่แดดมื้อนี้
พี่ใบมัน
บ่แดดมื้อนี้บ่ได้หดหยังดอกพี่น้อง
น้ำกาบอก
ฝนก็บ่ตก
ไฟ น้ำกาบอมา
บักพร้าวก็มีปัญหาอยู่เด้อจ้ะเด้อในการเฮ็ดสวนบักพร้าวพี่น้อง ตอนที่แรกที่เลือกปลูกบักพร้าวกับพ่อใหญ่ชัยก็ว่ามันปลูกง่ายมันบ่สิบ่มีแนวรบกวนมีแนวเจาะนะจ๊ะ เห็นพี่น้องเฮาปลูกไว้นำ หม้อง ขี้สีกบ้านเฮาเอิ้นขี้สีกเนาะ น้ำข้างเรือนข้างห้องน้ำไปก็ยังได้กิน ความคิดนะจ๊ะ บ้านนี้มาเฮ็ดอีหลียากแฮงเด้อพี่น้องเด้อบักพร้าวก็ถือว่ายากอยู่
ลงรอดีกว่านั่งรอไปต่อดี
มันต้องเที่ยวเบิ่งหนอนเบิ่งด้วงนั่นล่ะจ้ะนำต้นมัน มันมีแนวเจาะ ต้องดูแลคือกันกับ คล้ายๆ กันกับทุเรียนล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ใส่ยาดอก มาจิ้มออกเอา
ต้นใหญ่ดินี่
ฮะ
พุ้น แน่ไปเบิ่งนี่
โอ้ ต้นใหญ่ละ 5-6 เมตรพุ้นล่ะ
พี่ ต้นนี้ก็ได้
เออ
นี่ต้นนี้นะ
ต้นนี้
สูงแฮง
ต้นนี้เป็นพันธุ์ใดบุนี่ มันสีเหลืองๆ พี่น้อง เพิ่นว่าบักพร้าวน้ำหอมนั่นล่ะ พันธุ์เตี้ย ซื้อต้นพันธุ์มา แต่ว่าปลูกแล้วก็บ่คือกัน กับพี่น้องเฮาคอมเมนต์มาว่า เพิ่นปลูกบักพร้าวปี 2 ปี 3 ปีนี่ตายเบิดว่าซั่น กำลังงามขึ้น มันเป็นเพราะสาเหตุหยัง มันก็เป็นนำมีแนวเจาะต้นมันเด้อจ้ะเด้อ อยู่นี่คือกัน บางต้นก็บ่รอด ได้ขุดออกปลูกใหม่
พุ้นต้นนั้นสูงกว่า สูงเป็นผาอีก
พิธีกรหน่อยอยากเว้าซอย เป็นหยังมันจั่งบ่ใหญ่บักพร้าวลูก
หนอนมันเจาะ
หนอนมันเจาะ ลุงเฮ็ดจั่งใด
เอามาปลูกใหม่
เอามาปลูกใหม่ โอ้ ลุงก็ใช้วิธีขุดออกแล้วก็เอามาปลูกใหม่
พุ้นลุงไปหานกอยู่ มันมาอยู่
ก็เอาลูกเหม็นล่ะพี่น้องมาเหน็บเหน็บนำกาบมัน ลูกเหม็น แล้วก็
เบิ่งนั่น ต้นนั้นมันมีหน่วยเด้ จำก็บ่ได้
บ่ทันมีดอก
มี
อัน อิหยังมีหน่วยเดี๋ยวนี้
ไปเบิ่ง
โอ้ หมากละมุด
หมากละมุด
มื้อนี้สิถ่ายคลิปบักพร้าวก่อน เพิ่นสิพาไปเบิ่งหมากละมุด
พี่ หมากละมุด
เออ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่ง
พุ้น เกิดหน่วยอยู่
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เบิ่งบักพร้าวก่อน ลมแฮงๆ
ใส่อีหยังให้มันวะ
เออ ลุง
ลุงหว่านปุ๋ยให้บ่นี่
ปุ๋ยกะหว่าน
ปุ๋ยกะหว่าน
เออ เริ่มให้ปุ๋ยเคมีแล้วพี่น้อง ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ สูตร 15 15 15 จ้ะ โฮยๆ อ่อนนำ แล้วกะใส่อันขี้ไก่ให้พี่น้อง ขี้ไก่นี่ ซื้อเพิ่นมากระสอบละ 25 บาท ลางหม่องก็ขาย 30 กระสอบหนึ่งใส่
ไปสะพาน
ได้สองต้น กระสอบหนึ่งใส่ได้สองต้นพี่น้อง แล้วก็หดน้ำ ต้องดูแลคือกันจ้ะ เฮ็ดสวนบักพร้าวก็ได้พี่น้อง คิดว่าอีก 2 ปีคือสิเห็นผลอยู่ดอกจ้ะ บักพร้าวน้ำหอม รวมๆ แล้วก็สิทั้งหมู่ปลูกใหม่นี่สิ 60 ต้น ประมาณนั้นพี่น้อง ท่านว่านับเบิ่งมีจักต้น หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
11
แปด 10
15 16 17 18 19 20 21
เริ่มนับต้นน้อยซ้ำ
5 26 27 28
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ประมาณ 60 ต้น ทั้งต้นปลูกใหม่
เออ นี่ต้นตรงเก้านี่ละ ขุดออกละ
คันน้ำพอพี่น้องเพิ่นก็ซัดขึ้นไวจ้ะ ปีนี้ซ้ำว่าแล้ง อู้ แล้งต่อกันโดนแฮงเด้อจ้ะ ถ้าบ่มีน้ำหดนี่ก็บ่ไปบ่มาเลยต้นไม้ นี่ต้องมาหด คอยมาเบิ่ง
ป้าไปเบิ่ง
ฝั่งนี้ลงใหม่พี่น้อง นี่
จังได๋ว่าเอาไปบ่แล้วเหรอ
ฝั่งนี้สิ
ลืมสะพานแล้วบาดนี้
ถ้าสิปลูกบักพร้าวอย่างเดียวก็อยากกินอย่างอื่นพี่น้อง ปลูกเลยเฮ็ดเป็นผสมผสานไว้ เพื่ออันหนึ่งได้ขาย อันหนึ่งบ่ได้ขายจั่งซี้นะจ๊ะ ฝั่งนั้นก็สิเป็นบักขามยักษ์
ข้ามสะพานก็
ลมเริ่มมาแล้วท่านว่า
ฮะ
ลมเริ่มมาแล้ว ฝนตกรินเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้
ลม
ฝนริน เริ่มรินมาแล้ว บ่มีน้ำใช้เลย แดดบ่ออก ท่านว่าว่าสิมาอาบน้ำอยู่สวน บ่ได้อาบดอกมื้อนี้ อย่าเฮ็ดไม้แนวนั้นลูก
ฮะ
อย่าเฮ็ดไม้แนวนั้น
เออ ก็ได้
<laughs> ก็ได้ กับพี่น้องเฮาก็คอมเมนต์มาว่า ถามว่า
บ่แม่นบ่ บ่แม่น
ปลูกแล้วสิไปขายไสค่ะว่าซั่น ตอนนี้ราคาเท่าใด ตอบบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสถานการณ์มันบ่แน่นอนจ้ะ ถ้าคือช่วงปกติทางบ้านข้อยก็มีรถมารับพี่น้อง ว่าแต่มีผลผลิตไว้ พ่อค้าหลายคักทางอำเภอน้ำยืน
มีหน่วยแดง
ของทุกอย่าง เทิงข่าเทิงตะไคร้นี่ล่ะ บักพร้าวคือกัน รถแล่นสวนกันอยู่จ้ะ เทิร์นราคากันพร้อม ช่วงที่บ่ทันมีโควิดเด้อพี่น้อง
รถใหญ่
จักมันสิเซาจากประเทศไทยจากโลกเฮาไปตอนใดเนาะ โรคภัยก็ได้ ถ้าสถานการณ์ปกติพุ้นละจั่งสิตอบคำถามพี่น้องเฮาได้ เพราะว่ามันบ่แน่นอนอีหลีจ้ะ
โอ้ย ฝนตกละ
อันดับแรกช่วงนี้ก็คือเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินก่อนล่ะพี่น้อง เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ปลูกผักสวนครัวไว้ เพราะว่าตลาดปิด
ตลาดปิด
ตลาด ไผกะย้านพี่น้อง ในตำบลที่แม่ต้อยอยู่ก็แตกแล้วจ้ะ จากสิศูนย์ก็มีแหละ ผู้ป่วยแล้ว ใกล้บ้านเข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อย ใกล้เข้ามาเรื่อย ย้านบ่อ้วน โควิด
ย้าน
ย้าน กะฝากพี่น้องเฮาดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ย้านไว้ดีที่สุด ป้องกันเจ้าของไว้
ไปอีกละ ลูกหาบ่เห็นบ่
บางคนว่าบ่เป็นหยังดอก ข้อยบ่ได้ไปไส มาซื้อของก็บ่ปิดดัง ปิดจมูก ปิดผ้า หน้ากากจ้ะ กะซอยกันดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของพี่น้อง เป็นมาแล้วมันยากเนาะ อ้วน แม่นบ่ เป็นมาแล้วไปไสบาดนี้
บ่ อยู่แต่เฮือน
บ่ได้อยู่แต่เฮือน
บ่ อยู่แต่นา
<laughs> อยู่แต่นา อ้วนอยู่แต่นา อยู่แต่สวน ยามมื้อแลงจั่งเข้าบ้าน
จั่งไปเปิดร้าน เปิดร้านขายของ
เออ
พี่
พี่
ลุงปลูกกล้วยไว้แล้ว
เออ ลุงกับอ้ายปลูกกล้วย แม่ก็ปลูกคือกัน
บ่ ไปต่อท้ายคลิปนั่นล่ะ
เออ <laughs> เอาคลิปนี้มาทักทายพี่น้องเฮาส่ำนี้ จะพาเบิ่งบักพร้าวน้ำหอม พ่อใหญ่ไส้ลงไปเบิ่งเขาอยู่พู้น
บ่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งนกซื่อๆ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขา
ลมเริ่มมาแฮงอีกแล้วพี่น้อง ถ่ายคลิป
ฝนก็มา
ยาก ฝนก็มา <laughs> ลมก็มา อยู่ ป.1 แล้วก็เว้าบ่ถ่อง ฝนก็มา ฝน เว้าเบิ่งฝน
ฝนก็มา
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจครอบครัวแม่ต้อย เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาจ้ะ ให้ปลอดภัยจากโควิดเด้อ สุผู้สุคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ